แล้วก็มีการปรับปรุงกันมาเรื่อยเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับเอาครับยกที่หนึ่งครับ
ขยับเดินครับทางด้าน เพชรดำครับ หมัดของหยางครับ ก็รอบวกสู้เหมือนกันอยู่แล้วครับนี่ฮะนักมวยจีนนี่สไตล์เขาคล้ายกันทุกคนฮะ คือถอยไม่เป็นครับประเภทเดินเตะเดินต่อยดุดันแข็งแรงครับ
อ่า ครับ
อ่าเพชรดำเพชรดำอย่าประมาทนักชกจีนนะครับดูฮะ โอ้โหหมัดดุดันมากครับเพชรดำพยายามเตะขาครับส่วนหยางก็เน้นที่หมัด นั่นแหละครับโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำครับโอ้โห โดนตัดลำตัวครับจุกครับโอ้โหนอนดิ้นเลยครับไม่ไหวครับจบเร็วเลยครับคู่นี้
โอ้
เนี่ยครับนักชกจีน แผงฤทธิ์อีกแล้วครับ โอ้โหคู่แรกจบยกสามคู่นี้จบยกหนึ่งเท่านั้นเองครับ โอ้โหหมัดตัดลำตัวยังไงครับเดี๋ยวดูกันอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยครับ คือเขาออกหมัด ดุดันอยู่แล้วครับ หมัดที่หนึ่งครับ หลังจากนั้นก็เน้นลำตัว หมัดที่สองครับเนี่ยครับ โอ้โห มันสุดจะทนนะครับ จุกเหลือเกินครับไม่ไหวครับ ดูอีกมุมหนึ่งครับหมัดตัดลำตัวครับ โอ้หมัดซ้ายนี่หนักๆแรงๆเลยครับ อ่ะอีกมุมหนึ่งแล้วกัน
สุดยอดครับ และนี่คือคู่ที่ สอง ของรายการของลุมพินีซูเปอร์ไฟท์ครับ และผู้ชนะในไฟต์นี้ The winner by knockout blue corner หยาง ไต้จุน from China.